สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตั๋วรถเมล์ของรถเมล์ทุกสายนะครับ นี่คือกล่องดินสอที่ผมเก็บตั๋วรถเมล์ไว้นะครับ โอ้ยเปิดยากเปิดเย็นเฮ้ย นี่ครับ นี่คือตั๋วของรถเมล์สายยี่สิบเอ็ดนะครับ รถสีฟ้ารุ่น เอ็น จี วี ครับบลักครับ ราคา ยี่สิบ บาทครับ ผมนั่งตั้งแต่สำนักงานหน้าเขตทุ่งครุครับ ไปตลาดบางประกอบราคา ยี่สิบ บาทครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตั๋วของรถเมล์สายแปดสองครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ราคา แปด บาท แปด บาทตลอดสายครับ รถร้อนธรรมดารุ่น Hino AK หนึ่งเจ็ดหก นะครับ ต่อไปเป็นตั๋วของรถเมล์สาย สามห้า ครับ ปอ สามห้า รถรอนานครับ ราคา สิบแปด บาทครับ แต่เขาน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ รถรอนานครับ อันนี้เป็นตั๋วของรถเมล์สายหนึ่งสามแปดครับ ราคา ยี่สิบเจ็ด บาท นั่งตั้งแต่ลาดประชาไปหมอชิตครับ อันนี้ อันนี้เป็นของสาย ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรถร้อนธรรมดาสีแดงครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ